ลายมือก็คือการศัลยกรรมนะคะ ในความรู้สึกของครูเนี่ยก็คือที่ครูสอนนักเรียนของครูแล้วกันนะ การสักลายมือคือการศัลยกรรมนะคะศัลยกรรมอย่างหนึ่ง เมื่อคุณอยากมีตาสองชั้นคุณต้องทำไหมคะ ถ้าคุณอยากมีจมูกคุณต้องทำไหมคะ ถ้าคุณอยากมีปากสวยๆคุณต้องทำไหมคะถ้าคุณอยากสักคิ้วคุณต้องทำไหมคะแล้วคุณอยากมีนมคุณต้องทำไหมคะแล้วคุณไม่ได้มีมาแต่เกิดไงคะนะคะการสักลายมือคือการศัลยกรรมอย่างหนึ่งนะคะเรียกว่าเป็นการสร้างสร้างนะคะสร้างขึ้นมานะคะสร้างขึ้นมาแต่การสร้างการสักลายมือที่จะได้ผลที่แท้จริงคือต้องปรับที่ทัศนคติปรับที่จิตใต้สำนึกนะคะครูจึงบอกนักเรียนเสมอว่าถ้าครูปรับพวกเธอไม่ได้ครูจะไม่สอนนักเรียนบอกว่ามาเรียนเนี่ยจะมาเรียนเรื่องลายมือนะคะสอนอยู่นั่นแหละอบรมอยู่นั่นแหละอบรมอะไรคะนะขอโทษนะคะแล้วคุณจะทำยังไงให้มันได้ได้อย่างที่คุณต้องการนะคุณอยากมีวาสนาได้สามีดีคุณมีนิสัยดีหรือยังคะที่เขาอยากได้คุณเป็นลูกสะใภ้อยากได้เป็นเมียได้เป็นแม่ของลูกมันจะมีผู้ชายปัญญาอ่อนที่ไหนจะมาเอาผู้หญิงแบบนี้นะคะมันต้องปรับไปก่อนนะคะแล้วบอกว่าคุณอยากจะรวยเศรษฐีร้อยล้านพันล้านขอโทษนะคะสามเส้นรวยในลายมือไม่มีสักสักสามเส้นรวยเพื่อให้คุณรวยคุณมีนิสัยเศรษฐีหรือยังคะคุณมีนิสัยของคนโชคดีหรือยังคะคุณมีนิสัยของคนมีวาสนาหรือยังคะไม่มีก็ต้องปรับก่อนนะคะครูไม่เคยสอนใครไปไม่ปรับจิตใต้สำนึกเลยนะคะครูสอนนักเรียนเนี่ยเอาง่ายๆนะก่อนที่จะทำการสอนครูพูดจนนักเรียนแบบ นะคะที่ไหนเขาก็สอนกันเลยนี่ไม่สอนสักทีนะคะจะสอนยังไงคะขึ้นพลังงานไม่ได้อะแล้วถามว่าคุณไปทำชะตาชีวิตของคนอื่นพังอะครูไม่พังไปด้วยเหรอคุณไม่อยากไปรับกรรมด้วยหรอกนะ นะคะครูต้องสอนนักเรียนครูให้มีความรู้ตื่นรู้ก่อนทั้งจิตสำนึกนะคะ การสักลายมือก็เหมือนการเขียนคิ้วเนี่ย เนี่ยถ้าคุณอะ เอาปากกาเอาเอาดินสอเขียนอะก็เป็นคิ้วสวยๆไหมคะสวยแล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มันสวยแบบนี้ตลอดไปคุณขี้เกียจคุณค่อยสักนะคะแต่ถ้าคุณเขียนได้คุณก็เขียนครูก็ให้ใช้ปากกาเขียนเลยครูสอนให้เขียนเลยเสร็จเนี่ยแล้วดูว่ามันเหมาะกับวาสนาคุณไหมมันเหมาะกับบุญคุณไหมเพราะคุณไม่ได้มาเป็นนักเรียนครูคุณไม่ได้มี sixth sense คุณไม่ได้รู้เลยว่าต้นทุนบุญคุณเท่าไหร่ครูไม่เคยทำอะไรเกินบุญนะครูเห็นไอ้คนสักร้อยแปดเส้นสักเจ็ดสิบแปดเส้นยี่สิบแปดเส้น ถามจริงเหอะในลายมือจริงๆมันมีขนาดนั้นเหรอคะเอาให้มันจริงก่อนนะไอ้พวกแบบครูไม่ได้บอกว่าใครจะดีหรือไม่ดีนะถ้าถ้าไม่ใช่สไตล์ครูครูไม่รับผิดชอบทางนั้นนะคะใครไม่เป็นนักเรียนครูครูไม่รับผิดชอบอะไรนั้นนะคะบางทีนักเรียนครูบางทีก็ไปเรียนที่อื่นมาอีกครูก็ไม่รับผิดชอบทางนั้นนะคะถ้าคุณเป็นครูครูคุณจะทำแค่ไหนอะในเมื่อครูมีนมอะแค่สี่ร้อยซีซีพอแล้วอะแล้วคุณจะใส่หกร้อยแปดร้อยได้ยังไงมันเกินไหมเกินร่างกายคุณไหมจมูกของคุณมันสูงได้แค่นี้นะคะแต่คุณบอกคุณอยากได้จมูกเนี่ยพี่พี่โอไปเลยแล้วจมูกมันทะลุไหมทะลุ นะคะก็มันเกินบุญไงนะคะเขาบอกว่าตาเนี่ยเอาสมมติว่าเขาบอกเขากรีดตาดีแล้วอยากจะมีตาอีกแล้วมันเฉียวโอ้โหมันชี้ไปเลยไหมอะไรที่มันเกินบุญเกินวาสนายิ่งทำมันก็ยิ่งพังมันไม่ปังหรอกนะคะครูถึงบอกว่าครูไม่สอนมั่วนะคะครูบอกเลยว่าครูอยากให้ทุกคนมีความรู้จริงๆไม่ใช่ว่ามันเรียนเราไม่ฟังครูถึงมีกลุ่มปิดให้นะคะกลุ่มปิดที่สามารถทบทวนได้ตลอดชีวิตของคุณเลยนะคะครูถึงมีตำราของครูให้นะคะครูไม่ได้ให้มานั่งจดเองนะเพราะจดเองจดไม่ทันนะจดเองใครจดทันนะคะครูมีทั้งตำรามีทั้งกลุ่มปิดให้แล้วครูสามารถให้นักเรียนของครูโทรถามครูได้ตลอดนะคะว่าทำยังไงทำแบบไหนแก้แบบไหนนะคะครูไม่ได้บอกว่าเฮ้ย เรียนจบครั้งเดียวตลอดชีวิตคุณเอาความรู้ไปนักเรียนครูสามารถคอนแทคกับครูได้ตลอดเลยนะคะสามารถที่จะมาพูดกับครูได้ตลอดเลยนะคะว่าต้องทำยังไงทำแบบไหนนะคะ